รถสวยตรงปกไหมครับ
ตรงปกมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับผม วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่เอ็มและทีมงานรู้สึกอิ่มเอมใจนะครับ กับน้องกริวและครอบครัวที่อบอุ่นที่น่ารักนะครับ คันนี้ครับน้องกริวดูรีวิวในเพจนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ แล้วน้องก็ตัดสินใจว่าคันนี้แหละคือรถที่น้องจะเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าออปชั่นดีแล้วก็มีความสปอร์ต รวมถึงเลขไมล์ของรถคันนี้ก็ใช้งานมาน้อยนะครับ แน่นอนครับในกระบวนการส่งมอบเราไม่ทำให้น้องกริวผิดหวังแน่นอน เราก็จัดการเตรียมรถนะครับ ทั้งเรื่องของความพร้อมในการใช้งานในการขับขี่ก็ตามนะครับ เราก็ service ให้พร้อมใช้ แต่ส่วนเรื่องของความสวยงามภายนอกนะครับ เราก็เคลือบแก้วให้ไป แล้วภายในเราก็สปาซักเบาะฟอกพรมตามมาตรฐาน Car Detailing เลย เพราะที่ร้านเราก็ทำในเรื่องของ Car Detailing ดูแลรถด้วยนะครับ ก็ลองดูกันครับว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า เราก็ตรวจให้ละเอียดแบบเข้มงวดแค่ไหน มันต้องสวย มันต้องสะอาด มันต้องดี มันต้องพร้อมใช้งานนะครับ ก็หวังว่าน้องกริวและครอบครัวนะครับ จะถูกใจและก็ชอบใจกับสิ่งที่เราตั้งใจในการเตรียมรถให้มันดีสวยที่สุดในวันที่น้องจะรับตัวของน้อง MG5 สุดสวยคันนี้ไปใช้ หลังจากที่น้องกริวและครอบครัวมาถึงร้านนะครับ น้องกริวก็มาทำเอกสารนะครับ พี่แอลก็อธิบายเรื่องของเอกสารต่างๆ นานา แล้วก็ทำการชำระเงินกันนะครับ ส่วนพี่เอ็มก็อธิบายในเรื่องของการใช้งานรถกับครอบครัวจนจบเรียบร้อย ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับผม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
เล่นกี่ข้ามดูรถสวยไหม รถสวยมากเลย
<laughs>
รถสวยมากเลย
สวย
รถก็สวย คนก็สวยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณน้องกริวนะครับ ที่ไว้ใจให้พวกเราได้บริการเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆนะครับ ขอให้เดินทางทุกเส้นทางอย่างปลอดภัย มีความสุขและทุกความสิริมงคล ขอให้มีกับน้องและครอบครัวนะครับ